ที่นี่เมืองไทย
โอ้ยดูสิคุณเก๋น่ากินไหม
สุดยอด คุณผู้ชมค่ะและนี่แหละค่ะเบรกนี้ที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีของหวานมาฝากกัน แต่เป็นของหวานที่ไม่ธรรมดานะคะ ขอบอกเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าจะไปทานไอศครีมผัดแบบนี้เขาต้อง go inter ไปกินแบบต่างประเทศแบบโซนอเมริกาหรือว่าเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้
ครับ
Thailand Can Do ค่ะคุณนพค่ะ
ทำได้แล้วละครับและที่สำคัญนะครับวันนี้นะฮะเราได้รับเกียรตินะครับจากร้านไอศครีมนะครับไอซ์มาเนียนะครับมาอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับนะครับต้องขอต้อนรับเลยนะครับคุณชัยรัตน์หอนรงค์ศิลป์และคุณโอ๊ตนั่นเองครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ
พี่โอ๊ตสวัสดีครับพูดถึงธุรกิจอันนี้ก่อนดีกว่านะครับโอ้เขาเรียกว่าเป็นไอศครีมผัดผมพูดผิดหรือพูดถูกครับ
เป็นไอศกรีมผัดครับ
ยังไงครับไม่เห็นมี การตั้งเตาตั้งอะไรเลย
อ๋อ
คือนี่ไงมีกระทะ
อันนี้คือเราผัดจากกระทะแต่เป็นกระทะเครื่องเป็นเครื่องทำความเย็นนะครับ
ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
หน้ากระทะนี่อุณหภูมิ-20นะฮะ
หรอ
เหรอฮะ
นะคะ
คุณเก๋เอานิ้วลงไปแตะไหม
อุ้ยไม่เอา
-20ดูดไหมครับเขาจะดูดติดมือไหม
ถ้า -20 ก็แย่ดิ
อ๋อไม่ติดฮะถ้ามือชื้นๆอาจจะติด
นะ
อ๋อ
เดี๋ยวคุณชัยรัตน์เรามาทางนี้
โอ้เย็น
ครับ
ดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราจะแบบว่าไปเกะกะเขา
เย็น
ใช้พื้นที่นิดนึง
ดูท่าทางคุณโอ๊ตเขาจริงจังมากสุบสับสุบสับสุบสับอย่างนี้เลยเอาเสร็จแล้วนี่
เฮ้ยรวดเร็วมากๆเลยฮะ
นะคะ โอ้
เห็นไหมครับ
นี่เสร็จแล้วเหรอคะถ้วยหนึ่ง
เสร็จแล้วครับ
โอ้โหไม่ทันจะมองเลยทีเดียวเชียว
ปฏิเสธดีไหมครับ
แหมช้าแล้วล่ะค่ะคุณ
ปฏิเสธดีไหมครับ
นะคะ แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะไอศครีมผัดเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่นิยมในประเทศไทยเพราะว่าตัวเครื่องที่ทำไอศครีมเนี่ยนะคะ มันมีราคาแพงมากเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าต้องนำเข้าจากต่างประเทศครับ แต่ตอนนี้เราสามารถทำเครื่องได้เองในเมืองไทยก็เลยจะลดต้นทุนตรงนี้บ้าง
ค่ะ อ๋อนี่เราทำเอง
แล้วเราก็ ใช่ฮะแล้วเราก็พัฒนาสูตรไอศครีมขึ้นมา จนสามารถออกตลาดได้
ค่ะคุณนก ด้วย
ฮะ
ก็ด้วยขอบคุณค่ะ
เราลองชิมครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ คืออันนี้นี่คือรสชาติอะไรครับอันนี้ที่ทำอยู่ฮะ
สับปะรดแตงโม
มีสับปะรดด้วยเหรอฮะ
มีครับ
ใช่ก็
สับปะรดกับ
อ๋อ
นี่เขาใส่สับปะรด
แตงโม
เหรอ
ไปนะคะ
ไอตัวนี้นี่คือจาก base ที่เป็นไอศกรีมนมวานิลาเฉยๆเนี่ยเราสามารถเติมผลไม้หรือว่าท็อปปิ้งต่างๆได้ตามชอบใจเลยครับ
ค่ะ เห็นตรงนี้นะคะมีท็อปปิ้งเยอะมาก
ครับมีให้เลือกเลยก็คือลูกค้าสามารถมาเลือกท็อปปิ้งตรงนี้ได้หมด
มีทั้งเป็นแบบว่า
ใช่
เลยใช่ไหมครับ
ช็อกโกแลตมีนี่เป็น
ครับ
snack ต่างๆกรุบกริบกบกับ
อ่าฮะ
ครับ
เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ
นี่ไอ้ที่ผมมองตรงนี้คือเป็น
เป็นแอลมอนด์ฮะ
อัลมอนด์ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ลูกเกดอันนี้เป็นผงช็อกโกแลตใช่ไหมครับเป็นช็อกโกแลตนะครับ
ช็อกโกแลต เป็นช็อกโกแลต
ค่ะ
แล้วก็มีเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า
อันนั้น
เขาเรียกอะไรฮะ ลืมชื่อก็คือมีโอริโอใช่ไหม
อะไรคะ โอริโอโอริโออ่ะคุณชัยรัตน์มาทางนี้ดี
อันนี้อะไร
ครับผม
กว่าอ่ะไปบอกเขาหน่อยซิอะไรเป็นอะไรคะเนี่ย
อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้เป็นพวกอาหารเช้าเป็นคอนเฟลก
คอนเฟลกอ๋อผมว่าคอนเฟลกใช่
คอนเฟกอ่ะงั้นเดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวเก๋ขอเลือกได้ไหมคุณโอ๊ต
อยากได้รสอะไรจ๊ะ
ได้ครับ
ชอบช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่อ่ะ
เหมือนเด็กมาเกาะตามรั้วแบบอยากได้อันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ได้ปะ
ช็อกโกแลตเดี๋ยวเรามี
ช็อกโกแลตด้วยแต่ว่าขอสตรอเบอรี่นิดหนึ่ง
base ช็อกโกแลต
เริ่มต้นครับเดี๋ยวเราจะเห็นก่อนเลยว่าพี่เขาจะมีการราดอะไรลงไปก่อนครับ
ได้ อันนี้เป็น base ไอศครีมที่เป็น mix มาแล้ว
อ๋อ mix มาแล้วเรียบร้อยเป็นสูตรเฉพาะ
อ่ะฮะแล้วก็ ใช่ฮะ
ครับผม
ก็คือเหมือนที่เขาเอาไปทำไอศครีมปั่นทั่วไปแหละมันจะมีผงไอศครีมมีเครื่องต่างๆอย่างนี้ใช่
อืม อ่า
อันนี้ส่วนผสมจะไม่เหมือนกันครับ
ไหมคะ
ใช่เป็นสูตรเฉพาะพิเศษของไอซ์มาเนีย
พวก ใช่ฮะ
อืม
นะครับ
อ๋อนี่นะ
อันนี้คือจะเปลี่ยนละจะรสชาติที่เป็นช็อกโกแลตแล้ว
แล้วนี่ เทใส่ไปแป๊บเดียวมันก็จะแข็งเลย
เพราะว่าอันนี้มันเย็นขนาดไหนนะคะ20องศา
เย็นเลย -20 องศา
-20
-20
ว้าวว้าว
สังเกตนะว่าก่อนนะครับพี่โอ๊ตเนี่ยนะฮะจะตัวนิดเดียว
พอเทปุ๊บก็จะเย็นจัดเลย
อืม
ผัดไปผัดมาไหลบึกเลยฮะ
<laughs> เออแล้วตอนนี้เนี่ยก็คือแบรนด์ของเราไอซ์มาเนียเนี่ยก็คือเราก็ทำตัวกระทะผัดไอศครีมเอง
ครับ
แล้วก็ท็อปปิ้งอะไรอย่างนี้เราก็เป็นสูตรของเราเอง
อ่าฮะตัวไอศครีมอ่ะก็เป็นสูตรของเราเอง
ครับ
ค่ะ
ตัวส่วนท็อปปิ้งก็ทั่วไปครับ
ค่ะแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนมันไม่เป็นที่นิยมทำไมเราถึงคิดว่า เราควรจะทำเปิดตลาดแล้วก็ทำเครื่องเองคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราดูว่าคือได้ แนวคิดมาจากต่างประเทศ
ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วเราก็คิดว่า
ค่ะ
เราน่าจะทำเครื่องได้แล้วเราก็มาลองทำดูพอทำได้
อืม
อืม
ปุ๊บก็เลยคิดสูตรขึ้นมาเองนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ลองมาทำขายว่า ถ้าออกตลาดแล้วเนี่ยราคาต้นทุนที่ไม่สูงมากเนี่ยน่าจะเป็น
ครับ
อืม
ที่นิยมได้ง่ายกว่า
ค่ะ
นะครับ
เนาะ
จุดเริ่มต้นตอนแรกๆเลยนะครับลูกค้าเนี่ยได้ลองชิมแล้วเขามี feedback กลับมายังไงบ้างครับ
จุดเริ่มต้นตอนแรกคือจะเป็นหมู่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมากกว่าครับแล้ว feedback ก็ดีว่าทำขายสี่ลอง
อ๋อ ครับ
พี่โอ๊ตใส่นี้ไปด้วยได้ไหมย
ขายสี่อะไรเงี้ย เราก็เลย
ได้ครับมีเลือกท็อปปิ้งไง
ลองขาย เลือกได้ฮะ
นะครับ
เลือกได้ทุกรสเลยใส่ผสมได้เยอะแยะเลย
อ่าลองนิดนึงใส่นี้เลยเหรออ๋อ
เดี๋ยวถามอีกหนึ่งครั้งนะครับว่า ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันตอนนี้เริ่มมานานแค่ไหนแล้วนะฮะ
ทำมาประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วครับ
เดือนกว่าๆเองเหรอครับ
อ่าฮะ
โอ้โห ผมนึกว่านะ
ผลตอบรับเป็นไงบ้างคะเดือนกว่า
แบบนี้
ก็ดีอะครับเพราะว่าตอนนี้เราขายอยู่ที่สวนจตุจักรโครงการ 26
อืม
ๆค่ะ
ครับ
ก็จะมีคนสนใจแล้วก็โทรมาถามอยู่เรื่อยๆฮะ
อืม
อันนี้เรามีกี่สาขาแล้วคะปัจจุบัน
ที่เดียวครับ
ทีเดียวเลย
ยังไม่ได้ขาย
ยังไม่
ต้นแบบเลย
ใช่ฮะ
original ต้องมีสาขาเดียวอยู่ที่จตุจักร
นะคะ
ครับ
อยู่ตรงไหนอะจตุจักรตรงไหนอะ
แต่ถ้าเกิดว่า
อยู่โครงการ26ครับ
โครงการ 26
ค่ะ
ริมถนนเลย
แบบ
โอ้โหตรงนั้นก็แบบเป็นโซนวัยรุ่น
ใช่
สนใจอะ
แล้วแบบ วัยรุ่นมาสนใจไอศครีมหรือว่าสนใจคนผัดไอศครีมมากกว่ากัน
โดยตัวไอศครีมเนี่ยนอกจากวัยรุ่นแล้วก็ทุกวัยเลยนะครับที่เขาจะมาคือเวลาทำเนี่ยคนก็จะสนใจก็จะมามุง
อ่า ครับ
นะฮะ
อืม
ค่ะ
มามุงแล้วก็อยากจะลองชิมก็ลองซื้อดูอะไรเงี้ยครับ
อืม เหรอคะ
ปัจจุบันนี้ที่ร้านนะครับมีไอศครีมทั้งหมดกี่รสชาติครับ
โอ
อืมอันนี้อร่อ้ย
ถ้ารสชาติเนี่ยเราผสมได้เป็นร้อยเลยครับ
อะไรปะ
เป็นร้อยเลยเหรอครับ
เป็นร้อยอย่างเอานู่นมาผสมนี่เอานี่ผสมนั่นได้เยอะครับ
อย่างที่มองไปนะครับคุณผู้ชมครับเราจะเห็นเป็นอุ้ยเป็นน้ำผลไม้นะฮะอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะโอ้อ๋ออันนี้
อุ๊ย อ่าฮะ
คือมีทุก
พี่เขาเปิดไว้แล้ว
ครับ
อย่าง
พี่เขาเปิดไว้แล้ว <laughs> ผมไม่รู้จับ คือมีผลไม้หลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็ยังมี น้ำผลไม้เราใช้น้ำผลไม้เป็นส่วนผสมด้วยเหรอครับ
เราสามารถผสมน้ำผลไม้ให้เพื่อความเข้มข้นของรสชาติขึ้นได้อย่างเช่น
อืม
รสชาติของสตรอเบอรี่
ครับ
ผสมน้ำผลไม้สตรอเบอรี่ก็ได้
อ๋อ
อ่าฮะ
ก็จะมีส่วนผสม
มันก็จะเข้มข้นขึ้นรสชาติจะหอมขึ้น
ก็แล้วแต่ไงเหมือนไอศครีมที่แบบบางทีก็เป็นเชอร์เบต
นิดหน่อยอ่ะฮะ ใช
อืม
ใช่ไหมคะบางทีก็จะเป็นแบบเนี่ย
่
แบบเข้มข้น
นอกจากนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันยังสามารถทำผสมจะ ทำเป็นเกล็ดน้ำแข็งก็ได้ใช้น้ำผลไม้เทเข้าไปสักครู่มันก็จะเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
ครับ
หรอคะ
ครับ
ครับ
พี่ออสอย่างถ้วยนึงเงี้ย ขายเท่าไหร่
40ครับ
40 บาทใส่ทุกสิ่งอย่างได้ตามใจชอบเงี้ยเหรอ
อืม เลือกได้เลยเหรอครับท็อปปิ้ง
ตามใจเลยครับ
โอ้โห
ใช่
อยากใส่เท่าไหร่ก็ได้
40 บาทเองเหรอคะ
ที่นู่นเราขาย40 บาท
ทำกันสดๆอย่างนี้เลย
อืม
ใช่ฮะต่อถ้วยเลย
เหมือนพวกไอศครีม homemade อย่างเงี้ย
แต่เราจะทำเป็นถ้วยต่อถ้วยครับ
แต่เราใช่
อ่าฮะต่อรสชาติเพราะคนจะทานรสชาติไม่เหมือนกัน
โอ้ VIP ยิ่งกว่านะ homemade นี่ไปสั่งเขาต้องอย่างต่ำก็ควอตหนึ่งกว่าเขาจะทำรสที่เราชอบได้แต่อันนี้ถ้วยเดียว40
อ่า ใช่
บาทคุณอยากกินรสอะไรสั่งได้
ครับ รสอะไรได้เลยครับ
ใช่
โอ
ที่สำคัญนะครับทีนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่า
้
ดูแลสุขภาพนี่เขามีเกียรติด้วยนะมียิ้มยิ้มนั่นน่ารักเนี่ย
อืม <laughs> ว้าไม่ทันเห็นอ่ะเห็น
เริ่ม
เออ
สิคะ
ปั้นยาก
อ่ะถ้าสมมุติเขามา
อ๋อ
อาจจะต้อง
ลูกค้ามาเป็นกลุ่มแบบเยอะๆ
เนี่ยผมว่าตอนนี้คุณปั้นยากแล้วเนี่ย เป็นก้อนเลยดูดิ
ถ้าลูกค้า
ทำเป็นแพนเค้กแล้วตอนนี้
มาเป็นกลุ่มๆอย่างนี้แล้วจะผัดทันเหรอคะทำทีละถ้วยอย่างเงี้ย
เออ 1 นาที
ทำทีละถ้วยครับเพราะว่าปกติคนจะกินรสไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ก็1 นาทีก็ไม่นานเกินไปช่วงที่รอก็อาจจะดูเพลินๆไปเรื่อย
เหรอแต่ว่าจุดแข็งของเราเลยก็คือ1ความแปลก2ก็คือลูกค้า
อ่าอืม
VIP ทุกคนเพราะ
อืม
ๆ
ว่าไอศกรีมเนี่ยเป็นรสชาติของตัวเองที่เลือก
<laughs> ใช่
ครับ
เสร็จแล้ว
อ่ะ
อุ้ย
ฝีมือตัวเอง
โอ้โห
ฝีมือตัวเอง
เดี๋ยวนะ
แค่ไปขยับ2ทีบอกฝีมือตัวเองวะ
ได้ทุกอย่างเลยนะครับอ่ะอย่างท็อปปิ้งที่มีตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งองุ่นมีกล้วยมี
ค่ะ
มะม่วง
มะม่วงนะครับมีแตงโมมีสับปะรดแล้วก็มีสตรอเบอรี่บอกได้ไหมครับว่าเจ้าตู้เนี้ยหรือว่ารวมแล้วทั้งหมดเนี่ยสำหรับคนที่จะต้องมาอยากจะทำธุรกิจแบบนี้
น่าสนใจทีเดียว ต้องมีทุนสตาร์ทเท่าไหร่
ทุนสักเท่าไหร่ฮะ
อยู่ที่55,000ครับ ครับ
55,000 บาท
55,000 บาทครับ
55,000 บาทนะครับ
ทั้งชุด
เออน่าสนใจ
ซึ่งราคาถูกกว่าของต่างประเทศเยอะมาก
ค่ะ
อืม
พี่โอ๊ตยากไหมคะ
ไม่ยากครับ
ครับ
ใครๆก็ทำได้
ได้ฮะ
หน้าตาไซส์เซยเกี่ยวไหมคะพี่
ไม่เกี่ยว
พี่โอ๊ต
ได้ได้ทุกเพศทุกวัย
<laughs> จริงๆแล้วเหมือนจะใช้แรงเยอะแต่ใช้แรงนิดเดียวเองครับ
อ๋อ
เออใช่
เทคนิคให้ถูกต้องนะฮะนี่ถามพี่โอ๊ตก่อน
อ๋อเมื่อกี้เราเฉาะแบบนี้
เออถอดอย่างนี้ไม่ได้เขาต้องแบบว่ามี
ก็บอกแล้วแนวแม่ค้าผัดไทย
<laughs>
นะ
เออน่ารักดีน่ารักดี
เมื่อกี้เปิดนานเมื่อกี้เปิดเครื่องทิ้งไว้นานให้ความเย็นสะสม
ก็ถือว่าเป็นธุรกิจใหม่ที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ
ครับ
โทรเข้าไปดีกว่ามีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอด้วยนะครับ086ครับ319
โทรเข้ามาก็ได้ครับ
0780แล้วก็081 925 3398นั่นเองครับ
นะ
ครับผม
วันนี้ก็ได้ชมแล้วเราสองคนนะคะก็ได้ชิมให้แล้วว่าไอศกรีมผัดนี่
ชิม
สุดยอดจริง ๆ เลยนะคะนะคุณผู้ชมอยากชิมก็ไปที่สวนจตุจักรโครงการ
26 ครับ
26 นะครับวันหนึ่งขายได้เยอะไหมพี่โอ๊ต
26นะคะ
ก็ประมาณ 200-300 ถ้วยครับ
โอ้โห
ต่อคิวกันหน่อยละพี่น้องนะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยเรา VIP มากไม่ต้องต่อคิว แถมสั่งได้ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่โอ๊ตนะคะ
ขอบคุณพี่โอ๊ตครับขอบคุณพี่ชัยรัตน์ด้วยครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับเอาละครับเดี๋ยวพักสักครู่ดีกว่าช่วงหน้ายังมีนะฮะเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันต่อเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ
ขอบคุณพี่ไทยรัฐด้วยค่ะ ค่ะ